สวัสดีครับนักเทรดทุกท่านนะฮะ วันนี้อ่ะเจอเจอกันอีกแล้วนะครับใน ส่วนของการรีวิวนะครับ รีวิวคู่ CAD Franc นะครับ ก็ได้ไปประมาณ เกือบสิบสองเนาะประมาณ สิบเอ็ดจุดหก นะครับก็ใจจริงก็อยากจะได้ข้างล่างอีกแต่ว่ามันมันทุบลงมาแบบนี้ผมเลยตัดสินใจปิดหมดนะครับเพราะว่าเอ่อกลัวเด้งแล้วเดี๋ยวเสียเวลาก็เลย ก็เลยปิดไปก่อนเผื่อว่าอาจจะมีเติมอะไรก็ค่อยว่ากันไป จริงๆแล้วผมมีช่วงข้างบนเนี่ยมา หนึ่งออเดอร์แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีหลักฐานว่ามันเป็นเอ่อพอร์ตจิ๋วครับพอร์ตของของลูกสาว ก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอามา ก็เนี่ยผมได้ของ order block เนี่ยไปนะครับแล้วก็ ปิดกำไรแค่แค่ low เนี่ย ช่วงช่วงเนี้ยประมาณสองเท่าเนี่ยจำได้แต่ว่าก็ไม่ได้เอาลงเนาะเอาเอาเท่าที่เราตรงนี้ก็แล้วกันที่เราโฟกัสนะครับ สวยมากเพราะว่าจิ้ม order block แล้วก็ลงเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันว่าโครงสร้างนะครับอันนี้เราอยู่ที่ เอช สี่ นะครับ โครงสร้างเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นมานะครับแล้วก็พักตัวลงมากับเทรนลงมาเป็นขาลงนะครับทีนี้พอราคาขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ในโซนที่แบบสวยงามเลยนะครับก็เทลงมานะครับตรงนี้เป็น liquidity ผมก็เลย ปิดกำไรตรงนี้เลยก็ยังบอกใน ในกลุ่มไปนะครับว่ากำหนด ที พี ไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งกับสองตอนแรกมันมีโซนนี้ก็คือโซนที่ได้มาตั้งแต่ข้างบนนะครับก็จะมีโซนนี้ด้วยแต่เอาลบออกไปละ นะครับก็ไม้นี้ที่เติมกันก็บอกไปในกลุ่มว่าเออโซนถึงแล้วนะครับใครอยากเติมก็เติมเพราะว่าช่วงนั้นนะมันจะเป็นช่วงข่าวพอดี นะครับผมก็ตัดสินใจเติมทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าทำไม เอส แอล ผมถึงแคบกว่าโซนนะครับลองกลับไปดูใน time frame ห้านาทีนะครับ ทีนี้ตอนที่ราคามาถึงนะครับเดี๋ยวล่นก่อนนะครับ ช่วงที่ราคามาถึงเนี่ยครับ มันก็คือแท่งนี้นะเดี๋ยวผม replay ให้ นะครับ ช่วงราคามาถึงโซนนะครับใน time frame ของ เอช สี่ นะครับก็มาถึงช่วงนี้นะครับ พอราคามาถึงโซนเนี่ย เอ่อผมก็ เอ๊ะผมเห็น order block นี้มีคนเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ เออมันมีโซนหนึ่งผมก็เลย เอ่อแคปดีกว่านะครับก็เลยแบบเอาให้มันแคบลงนะครับเพราะว่าแผนของผมอีกแผนหนึ่งก็คือว่าผมจะเข้าตรงนี้ถ้ามันโดนนะผมจะเข้าตรงนี้อีกคือไปซอยย่อยเอาอะ นะครับ ผมก็จะเข้าตรงนี้อีกไม้หนึ่งแล้วก็ เอส แอล ด้านบนคือจะรีดอ่ะนะครับ ก็คือจะรีด RR นะครับ พอละพอราคาเข้ามาในโซนนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเข้านะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าเลย นะครับออกมาถึงตรงนี้เนาะมาถึงอันนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเข้าเลย แล้วก็เอา เอส แอล ไว้แค่เหนือ เหนือตรงนี้ก็คือว่าที่ผมเอา S จริงๆ เอส แอล ผมจะต้องอยู่ประมาณเหนือโซนนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อน เอส แอล ผมจะต้องอยู่ประมาณนี้ เหนือ order block นี้ นะครับบล็อกเนี้ยผมจะต้องเอา เอส แอล ไว้เหนือเนี้ย เอส แอล จะแคบมากเลย แต่ที่ผมเอาไว้ข้างบนเนี่ยคือว่าผมจะเอาไม้ต่อไปอ่ะต่อกัน นึกภาพออกไหมครับ ไม้ต่อไปเนี่ย ผมรอไว้ตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ผมรอไว้อย่างนี้เหมือนกัน คือว่าถ้าโดนอันนี้ก็ก็จะติดไม้นี้นะครับ แล้วก็จะรีด RR ลงไปประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราเสียเราเสียแค่หนึ่งเดี๋ยวเราได้เราได้เยอะครับ ก็เลยรีด RR แต่ถ้าเราเอาแบบว่าลาก เอส แอล ขึ้นไปข้างบนทีเดียวเลยเอ่อ ระยะของ ที พี อ่ะหมายถึงว่าสัดส่วนคือ RR ของมันอ่ะเราก็จะแคบลงนะครับ ก็เลยก็เลยตัดสินใจเข้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าน้องก็ลงมาให้เลย นะครับ น้องก็ลงมาให้เลย ก็เราก็ลุ้นลงไปครับ ก็ลุ้นลงไปเขาก็ลงไปให้ยาวๆนะครับ ก็พักตัวอยู่แป๊บหนึ่งแหละ แล้วก็เขาก็ลงไปให้ นะครับ อันนี้ก็คือผมก็เลยบอกในกลุ่มไว้ว่าเออเดี๋ยวเติมของได้แล้ว แล้วก็ บอกระยะ ที พี อะไรไปอย่างเงี้ย แล้วก็โซนนี้แหละ ผมก็ปิดโซนโซนนี้แหละ พอดีว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆช่วยงานที่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปวิเคราะห์ทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มีทองคำเดี๋ยวเอามาฝากกัน เพราะว่าก็ผมก็เทรดมาทุกวันแหละ แต่ว่ามันจะมีผลงานอยู่ในในในเรียวในในเพจนะครับ แล้วก็ของ TikTok อะไรเงี้ยก็จะมีลงไป นะครับ แต่ว่าจะไม่มีเวลามานั่งอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงนี้ก็จะยุ่งหน่อยนะครับ ประมาณสักสองสามเดือนแหละนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะทำแบบ ที่นั่งเล่นริมบ่อริมคลองอะไรเงี้ยแบบแบบแนวแนวพอเพียงอะไรเงี้ย แบบนั่งเล่นริมบ่อริมคลองทำที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้แหละครับ ทีนี้เนี่ยผมว่านะเอ่อ แคทฟังเนี่ยอาจจะมีโอกาสลงไปได้นะครับ อาจจะมีโอกาสลงไปถึงตรงนี้ได้ นะฮะแต่ว่าถ้าตรงนี้ผมปิดไปหมดแล้ว ผมก็อาจจะหาเติมหรือหรืออาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้ครับเพราะว่ายังมีคู่อื่นที่ยังแบบก็ยังลุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าคู่ U เนี่ย U ที่ เอ่ออยู่ท้ายเนี่ยคู่ที่เป็น อี ยู อะไรพวกเนี้ย จี ยู อะไรพวกเนี้ยหรือทองเนี่ย คือท้ายด้วย U อ่ะขึ้นแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ขึ้นสุดยอดเลย ก็มีเอ่อเดี๋ยวนะผมไปดู UCAD เนี่ยมี UCAD เหมือนกัน UCAD เนี่ยผมปิดไม้ไปแล้ว อันนี้คือเอามาแถมให้นะครับ UCAD เนี่ย ผมปิดตรงนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่งคือผมเข้าไปนะครับประมาณเกือบเกือบสิบ RR นี่แหละ แล้วผมก็พอมาถึงตรงเนี้ยผมเห็นว่ามันมันมันติดนะครับแท่ง reject เนี่ย ย้อนไปให้ดู แท่งที่มันโดนแล้ว reject ลงมาเนี่ย ผมก็ตัดสินใจปิด เพราะว่ามันอาจจะติด order block นี้ก็ได้นะครับ ผมก็เลย save ปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะปิดตามตรงนี้เลย เพราะว่า เพราะว่าอ๋อ ยู แคท เนี่ย ยู แคท เนี่ยลองดูกันนะครับ ว่ามันเป็น sideway เห็นไหมครับ เป็น sideway ผมก็เลยไม่อยากจะถือให้มันให้มันไกล มันก็กะจะเอาประมาณนี้พอแหละ พวก order block หรืออะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ว่าพอปิดแล้วก็ตอนนี้เขาก็ลงมาอยู่นะครับ แล้วเห็นอะไรแวบๆเนี่ยครับ เห็นอะไรแวบๆข้างในไหมครับ ผมมาซอยเล่นอีกนะครับ ผมมาซอยเล่นวันนี้อีกนะครับ เนี่ยครับ ผมมาซอยเล่นช่วงนี้นะครับ ที พี ไป เห็นไหมก็คือมันมีมันมีการสะบัดแล้วก็มีแรงขึ้นไปตรงนี้นะครับ ชนะหายไปได้ แล้วพอมาถึงตรงนี้มันมีดีดขึ้น ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะมามาเล่นนะ คือแบบพอมาเห็น เอ๊ะ มันมีสะบัดขึ้นไปแล้วตรงนี้เหมือนมีแท่งขึ้นมาออกจากโซน ผมก็เลยตี order block นะครับ ผมก็เลยตี order block นี่แหละ แต่ว่าตอนที่มาเข้าก็คือมาเข้ากลางๆนะครับ มาเข้ากลางๆอ้อบล็อกนี้บล็อกเล็กๆนี่แหละ คือผมก็มาหาเข้าใน time frame เล็กๆอะแหละ ประมาณนั้นอะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันอันนี้แหละโซนนี้แหละ เอ็ม ห้า นี่แหละนะครับ เอ็ม ห้า นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละราคาลงมาผมก็เลย buy ก็ได้ไปอีกเดี๋ยวก็เก็บไปอีกหนึ่ง R นะครับ ก็เล่นไปเล่นไส้ไป <laughs> ต่อไส้ไปในทีในในระยะของ ที พี เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ใน พี พี อยู่แต่ว่าผมก็ยังมีโซนที่อาจจะรอเติม buy แบบ buy ไปไปยอดทีเดียวเลยพร้อมกันไปเลยเพราะว่าตอนนี้ผมอุ่นใจแล้วผมปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ผมปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะตรงนี้ก็เกือบจะ ที พี แล้วเหมือนกันก็ได้ไปหลาย RR นะครับ แล้วก็อาจจะเติมไปด้วยกันทีเดียวเลย เพราะว่าตอนนี้มันเอากำไรมาเล่นละประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เอา เอส แอล มากันหน้าไม้นะ ผมจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ อันนี้คือ ยู แคท นะครับ ยู แคท ก็แบบคมมากเลยนะ ยู แคท นี่คือมีโซนครับ ผมพูดเหมือนกับว่าเราจะรีวิว ยู แคท ไปด้วยแล้วกัน <laughs> ก็คือว่าเออเดี๋ยวผมเอาไว้ทำดีกว่าตอนมัน ที พี ดีกว่าเนอะจะได้แบบว่าเอาไว้ลุ้นเอาไว้ลุ้นด้วยกันเอาไว้ลุ้นด้วยกันก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะ เอส แอล ก็ได้เดี๋ยวเอามาทำให้ดูนะครับ แล้วก็มีทองคำเดี๋ยวย้อนให้นะครับ ย้อนย้อนให้ของทองคำผมก็จะมีเก็บปะปลายมาเรื่อยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้มาทำวิเคราะห์นะครับ แต่ผมก็ทำคลิปทำอะไรบอกในกลุ่มนั่นแหละเนี่ยโซนนี้ปัจจุบันผมก็อยากจะรออยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าจะได้เข้าไหมเนี่ยอัดคลิปอยู่พอดีเลย ก็เนี่ยมีของวันจันทร์นะครับ วันช่วงวันจันทร์เนี่ยสองไม้แล้วก็ของเมื่อวานนะครับ ของเมื่อวาน ก็ได้ไปไม้หนึ่งขายหมูนะครับเขาทำ all time high ไปเลย เล่นแค่หนึ่งต่อหนึ่งเองแต่ว่าทำ all time high ไปเลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับทองคำก็ผมเก็บประมาณนี้มี sell ด้วยมี sell สวนด้วยพวกนี้จะเห็นในใน TikTok ผมใน Reel ผมก็จะมีอันนี้ ที พี เป๊ะมากเลยนะครับ ที พี เป๊ะมากเลยไปแล้วเนี่ยพอโดนแล้วไปเลยนะครับ โอเคแต่ว่าจะไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูนะเพราะว่าอ่าเราจะมา CAD Funk นะถ้าอยากดูรายละเอียดตรงนี้ก็ไปดูใน TikTok เอาก็ได้นะครับว่า เออไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวต้องไปตัดภาพมาแปะอีกนะครับแล้วก็ โอ้ทองคำกำลังจะลงมาแล้ว เอเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเทรดเปลี่ยนสวิตช์ไปเทรดก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคเอ่อแนวคิดทั้งหมดของ CAD Funk ก็มีประมาณนี้นะครับแนวคิดของ CAD Funk ก็มีประมาณนี้ ก็เอามา บอกให้ดูว่าจุดเข้าคิดยังไงนะครับจะได้เอาไว้เป็นแบบเอาไปลับคมของตัวเองว่าเออเราเราใช้เอ่อ เอส แอล แบบต่อกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้รีด RR เนี่ยถ้าผมถ้าผมเพิ่ม RR ไปอ่านเนี่ยผมลองทำนะถ้าผมเพิ่มเพิ่มไปเหนือตรงนี้นะครับมันจะได้แค่หกเองนะครับมันจะลดไปตั้งเมื่อกี้นี้สิบเอ็ดใช่ไหมมันก็ลดไปตั้งเยอะอะนะครับเราได้กำไรอีกเพิ่มอีกตั้งหลายเท่าครับในการลดลงมาอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ โอเคครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้เทคนิคที่ผมใช้นะครับอันนี้คือเนี่ยผมเทรดเนี่ยก็ประมาณอันนี้วันผมเข้าประมาณวันที่สิบสองนะครับ นะครับก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็ถือมาอยู่ประมาณนี่แหละ สามสี่ วันห้าวันอะไรเงี้ยเนี่ยโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจเทคนิคที่ที่ผมใช้นะครับก็ ทักไปที่ inbox ในเพจแท่งเทียนเศรษฐีนะครับผมก็ เอ่อแล้วก็ผมจะแจ้งนิดนึงคือคอร์สเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย ภายในเอ่อวันแม่แล้วกันเนาะสิบเป็นวันสิบสองสิงหาแล้วกันอะวันที่สิบสองสิงหานะครับหลังจากนั้นผมจะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมในกลุ่มนี้ก็คือพากันเทรดแล้วก็มีปรึกษากันไปเรื่อยนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ มาพูดคุยมาอะไรสอบถามก็ได้เนาะ โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ